นี่นะขยับเข้าไปหาว่าไม่ยอมเหมือนกันโอ้โห ยะแล้วนะครับคู่นี้นี่นะครับด้วยขวานะครับซ้ายอีกแล้วนะครับได้ดีแล้วครับ
ดูครับแข้งขวาเพชรสมัยแข้งขวามาปืนกลโต้ซ้ายนี่ครับ ซ้ายของเพชรสมัยซ้ายปืนกลซ้ายเพชรสมัยแพ้ซ้ายปืนกลโอ้จังหวะนี้ครับ
ทางด้านของปืนกล
นี่แหละครับเป็นจุดสำคัญอ้าว
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับครับนี่คือคุณภาพครับของการประกบคู่มวยของบริษัท Petchyindee บ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับ
เอาละครับดูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหหมายก้านคอนะครับ หันไปที่ปืนกล ต.สุรัตน์นะครับวันนี้คว้าชัยได้อย่างสุดสวยครับวันนี้ออกไปก่อนแล้วนะครับทักทายไปก่อนแล้วทางด้านของปืนกลแข้งขวาต่อยขวาเอาโห
ครับถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายของเขาเลยครับ
ก็มาให้เริ่มกันใหม่ครับแข้งขวาปืนกลเฉียวไปนะโอ้โห
พอเตะขวาปั๊บนี่โต้คืนทันที
โอ้โหดูครับ
รุ่งละลายแล้วก็เห็นศอกของปืนกลครับนั่นคือสัญญาณที่จะจุดเปลี่ยนเกมได้ยังไงยังพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้ยโอ้ยไปเลยครับ
โต้คืนบ้างแล้วนะครับทางด้านของลุงนารายณ์นี่นะครับ
ซ้ายปืนกลไปติดบังศอกซ้ายนี่ครับแม่โอ้ยนานๆจะมีแข้งซ้ายโต้ครับลุ้นอะไร
ไปเรื่อยรุ้งนารายณ์โอ้โห ขวาดอกนี้นะครับเนื้อเนื้อเลยครับโอ้โห
อาการครับไม่ได้นับก็จริงครับแต่ว่าอาการมันฟ้องครับอ้าวลุงนารายณ์มีศอกเหมือนกันปืนกลยังไงครับศอกมาจะท้าดวลศอกหรือเปล่าครับเบิ้ลซ้ายศอกแข้งไป
ตอนนี้ทางด้านของลุงนารายณ์ต้องพยายามแรกโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยดอกนี้เรียบร้อยเลย
จบครับจบไหม จบครับจบจบ
ครับโทรไปที่ศูนย์ แปด หนึ่งตองศูนย์
เดี๋ยวเราคู่เอกนะครับคู่เอกนี่แสงมณีกับปีตันนี่คู่คู่นี้คู่รองเอ้า
โอ้โหแต่ว่านี่ครับเมื่อกี้มอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับโอ้ยสองมาอีกแล้วแต่ถ้าเตะก้านคอ
ปล้ำในโอ้โหมาทางด้านของปืน
เลือกต่อยคู่นี้มีโอกาสทั้งคู่นะพลาดก็ลำตัว
ว่ากันต่อเสาโท
โอ้ยเอาละครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายของปืนกลนี่ไม่ธรรมดานะครับสร้างปัญหาพอสมควรนี่แหละครับพอพูดเสร็จนี่โดนเลยนะครับ
โทรไปที่ศูนย์สองครับ
แกก็เลือกแล้ว โอ้โหยังวัดดวงกันนะเนี่ย
พยายามเบียดเข้าไปทั้งหมัดทั้งมานิ่งครับมีลูกทีบลูกเตรียมตัวมาดีครับเอาละครับถือว่า
ให้ท่านได้ชมมวยสนุกมวยมันแล้วก็เราไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์
มันยังคู่ขี้สูสีอยู่ไปพลาดโดนศอกครับสำหรับเสาโทหมดยกนะครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยว
นักมวยทางด้านมุมแดงวันนี้ ก็คือปืนกล ต.สุรัตน์เป็นฝ่ายชนะเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรม พักสัก